ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารกินข้าว ที่ยังต้องรอคิว แล้วตอนนี้เราก็จะ ไปกินข้าว ซึ่งฝนตกอยู่แล้วก็ถ้าตอนฝนตกเราก็ต้องเดินทางกับฝน แต่ไม่หนาว
注文決まったらこれを押してもらえれば手元に来ますので。はい。はい、失礼します。
はい、ありがとう。
นี่คือ ข้าวแกงกะหรี่ค่ะ มาม่า ทุกคนกำลังกินอยู่ โอ้โห นี่ปฏิภาณ พี่มอสอร่อยไหมคะ เราดีๆ ลา คู่รักคู่รัก สลังเฮโยบังบังสามีไอ้ ไอ้
ไปไหนต่อ
แต่ตอนเราจะไป Ashley
ไป กินข้าวเสร็จแล้วนะ
นาวายูวาน่าเต้นตรงนี้เลย อย่า
เอาไปนี่ Where ไหนวะ
อ๋อจริง
อันนี้เป็นชายหาด เราอยู่ติดชายหาดนะคะ ข้างหน้านี้ก็คือซีเวิลด์ แล้วโตต้า โตต้า อยู่ไหนละ
Sea World
ไหนทำท่าแมวน้ำสิ
เป็นครอบครัวเลย
ใช่ family เลย
แม่ พ่อ ลูก ลูก
อ่ะมาดูนู้นสิ อันเนี้ย อู้เดี๋ยวนะนี่มาดูนี้ก่อน
ตัวใหญ่
นี่มันจะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ อันนี้เราเดินลงมาข้างด้านล่างเป็นอควาเรียม มันมาหา
แม่มาดู baby ดู แม่กับลูกแล้วก็พ่อก็ใช่พ่อไหมพ่อแหละ ไม่รู้ 300 เยน
อ่ะ
100อ๋อไม่โกง โอเค
อยู่ไหนอ่ะ
เราได้ตัวนี้ก็คือตัวสีฟ้า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวน้
มันคือตัวอะไรอ่ะ เนี่ย ตัวนี้
มันตาย
โอ้ยคนก็ได้ถ่ายก่อนด้วยเนอะก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้ นี่เขาแล่เสร็จนะคะ ปลาฉลาม
เหมือนเวลนะ สิ่งที่อยู่ในท้องใช่ไหมปลาจิ๋ว นี่ไงเนี่ยสภาพปกติ
พยูนสวย
ฮะพยูนเราดูยังไงเมื่อกี้สนงให้ดูยังไง
พยูนหางมันจะคนละแบบกับแมนาที
แล้วหางมันจะเป็นยังไง ฮะ
มันจะเป็นแบบ mermaid
มาไปขอสนมมาดูสิ
มันจะเป็นเหมือน mermaid แต่ manatee มันจะเป็นเหมือนแบบ
อันไหน อันนี้สนมหาข้อมูลให้อยู่
หมวกสโนว์นะคะ เว้ย
อ่ะ นี่
อันนี้พยูนอันนี้ manatee อันนี้ดูกล่อง
เดี๋ยวนะ
อันนี้ manatee
โอเค ตามนี้นะนาวารู้เรื่องนะ
อันนี้พยูนอันนี้มันนาทีมันไม่เหมือนกัน
ให้ดูข้าง ดูหาง หางจะคนละแบบนะคะ นาวา ไอโน
เรา
นี่เราก็เดินกันออกมาแล้วนะคะ ปิว
หมวกปิว
หมดแล้วดูหลายตัวมาก ก็เมื่อกี้ที่เราดูกันเนี่ย ที่เราดูกันอยู่ข้างบนน่ะ แล้วก็เดินลงไปข้างล่าง เราก็จะเห็นข้างใต้มัน ข้างบนเราก็จะเห็นมันอยู่ที่ผิวน้ำตรงนี้ นะ เนี่ย อันนี้ Sea World Hotel นี่คือโรงแรมที่เรานอน